Good morning ครับพี่น้องครับ วันนี้เป็นวันที่3นะครับมิถุนายนนะเดือน6แล้ว ก่อนที่จะเดินทางไปค่าย นะครับ ก็จะ มาแบ่งปันพี่น้องสั้นๆนะครับ พี่น้องครับ นี่คือ4อย่างที่เป็นองค์ประกอบของชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ ที่พระเจ้ากำหนดให้กับมนุษย์ นี่คือองค์ประกอบ4อย่าง และ4อย่างเนี่ย เป็นสิ่งที่มนุษย์เราจะต่อสู้ และยิ่งกว่านี้คนที่ชื่อว่าเป็นคนของพระเจ้าคือคริสเตียน4อย่างนี้นะ ทั้งชีวิตเลย ต้องต่อสู้ต้องเจริญขึ้นทั้ง4ด้าน4อย่างที่เป็นองค์ประกอบของชีวิตคริสเตียนคืออะไรครับ1ความจริง2ชีวิต3เป้าหมาย4ความสัมพันธ์ ทั้ง4อย่างนี้สำคัญนะครับ เป็นองค์ประกอบของชีวิตคริสเตียน ครั้งหนึ่งนะความจริง ชีวิต รูปแบบชีวิต เป้าหมาย แล้วก็ความสัมพันธ์ ทั้ง4เรื่องนี้สำคัญมากๆเป็นองค์ประกอบของชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของมนุษย์ทุกคน และ เป็นอะไรครับสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องต่อสู้ และก็เป็นสิ่งที่คริสเตียนจะต้องทำไม ต่อสู้ด้วยตลอดชีวิตที่โลกชั่วคราวแบบนี้ อย่างแรกก็คือความจริง มนุษย์ทุกคนจะต้องใช้เหตุ reasoning เหตุผลเนี่ยอยู่ในหัวสมองเนี่ย back to the Bible สู่ความจริงของพระคัมภีร์ เรื่องนี้ สำคัญมากๆต้องให้ ศักยภาพเรื่องเหตุและผลของเราเนี่ยกลับไปสู่ความจริงของพระคัมภีร์ ซึ่งทั้งชีวิตต้องเป็นอย่างนั้นเพราะเราไม่ใช่ความจริง เราเป็นมนุษย์ที่ถูกสร้างมาให้เดินทางเข้าสู่ความจริงแสวงหาความจริงและเข้าใจความจริง ดังนั้นเหตุผลในสมองต้องกลับสู่ความจริงของพระคัมภีร์ อย่างที่สอง รูปแบบชีวิต จะต้องมี เขาเรียกว่า โมเดลไอดอลเลยใช่ไหมใครเป็นไอดอลคุณใครเป็นโมเดลคุณ รูปแบบชีวิตพระเจ้ากำหนดแล้วจะต้องเลียนแบบของพระเจ้าให้สมเป็นบุตรที่รัก มีพระเจ้าเป็นต้นแบบ ตอนนี้พระเจ้าต้นแบบพระองค์ทำไม ประทานองค์พระเยซูพระบุตรองค์เดียวพระองค์นั้นแผนการล้ำลึกสำแดงว่ามนุษย์ควรจะเป็นยังไงพระเยซูจึงสำแดง ดังนั้น เวลาเทียบว่าเราเนี่ยเหมือนมนุษย์หรือเปล่าเทียบจากพระเยซู นะครับนั่นคือมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ ดังนั้น รูปแบบชีวิตต้องเหมือนพระเยซูคริสต์ อย่างที่สามนะครับ ก็คืออะไรครับเป้าหมาย อันนี้เยอะเลย มนุษย์ถูกสร้างเป้าหมายจนพระธรรมสุภาษิต16 ข้อ 25ว่าไง มีทางหนึ่งสกุลวัตถุแต่มันสิ้นสุดลงที่แดนแต่มันสิ้นสุดลงที่แดนความมรณะ ต้องชัดเจน ชัดเจนนั่นนี่ นะครับ ต้องมีเป้าหมายเป้าหมายก็คืออะไรเป็นสวรรค์เป้าหมายของเส้นทาง ต้องชัดเจน และอย่างที่สี่สุดท้ายนี่ก็สำคัญคือความสัมพันธ์ สังคมของมนุษย์ ที่พระเจ้ากำหนดให้ ต้องอยู่บนพื้นฐานความรักของพระเจ้า แต่เมื่อมนุษย์ล้มลงในความผิดบาป มนุษย์ ไม่ได้รักกันแล้ว รักก็ไม่ถูกหลักความจริงของพระคัมภีร์ รักไม่ใช่อมชอม รักต้องอยู่บนพื้นฐานความจริง ความถูกต้อง ความสัมพันธ์เนี่ยเรื่องสำคัญ นะพี่น้องก็ ความสัมพันธ์ เป็นหัวใจหลัก ของพระกายของพระคริสต์ในคริสตจักร ความสัมพันธ์ เป็นหัวใจหลักของความสัมพันธ์ระหว่างคนพระเจ้าพระผู้สร้างกับเรา ผมพูดถึง หลักการว่ามีชัดเจน พระเจ้าไม่เคยทำลายความสัมพันธ์ที่เสียไป ผมพูดอีกครั้งนะครับ พระผู้สร้างไม่เคยทำลาย ความสัมพันธ์ที่พระองค์มีต่อเราให้เสียไป มีแต่มนุษย์เท่านั้น มนุษย์เท่านั้นที่เลือกเอง ที่จะไม่มีความสัมพันธ์กับพระองค์อันนี้เรื่องน่าเศร้า มนุษย์เองที่ทำลายความสัมพันธ์ พระเจ้าสร้างโลก6 วัน มนุษย์ใช้เวลา6 วินาทีทำลายโลกทั้งหมด พ่อแม่เลี้ยงลูกจนกว่าจะโต เป็นผู้ใหญ่ ยากลำบาก แต่ลูกใช้เวลาไม่กี่ วินาทีทำลายชีวิตทั้งชีวิต วันนี้ข่าวสารมาถึงท่าน ผมอยากจะบอกว่า ตั้งต้นใหม่กลับใจใหม่ พระเจ้าให้เริ่มใหม่ได้ ลืมสิ่งที่ผ่านพ้นเลย นะครับ วันนี้ขอพระเจ้าเมตตานะครับให้ความสัมพันธ์เรากลับมาดังเดิม และโดยเฉพาะคริสตจักรของพระเจ้าคริสตจักรของพระเจ้า ความสัมพันธ์เนี่ยสำคัญ เรากำลังเป็นชุมชนกลุ่มชนที่แสดงให้โลกนี้เห็นว่า กลุ่มชนที่พระเจ้าสร้างควรเป็นยังไง คนบวกคนบวกคนบวกคนเป็นสังคม กลุ่มชนกลุ่มคนที่พระเจ้าสร้าง ควรจะเป็นยังไงคริสตจักรจะต้องเป็นแสงสว่างตรงจุดนี้ ขอพระเจ้าเมตตานะครับ แล้วผมจะแปะค่ายของคริสตจักรแบปติสต์นนท์ให้กับพี่น้องในค่ายนะครับ ก็เช้านี้อยากจะหนุนใจพี่น้อง ด้วยพระคำพระเจ้าสั้นๆตรงนี้ นะครับหนุนใจนะครับจำไว้สี่อย่าง เหตุผลกลับสู่ความจริงว่ามี รูปแบบชีวิตกลับไปสู่ต้นแบบแท้จริงคือพระเยซู เป้าหมายทิ้งเป้าหมายตัวเองซะ แล้วยอมรับเป้าหมายที่พระองค์ทรงกำหนด คือไปในสวรรค์ ขณะที่ยังไม่ถึงสวรรค์ แนวทางที่ไปถึงสวรรค์นั้น จงแสวงหาเป็นพระเจ้าและความชอบประกอบใช้พระคำพระเจ้าเป็นหลักการในการดำเนินชีวิตอยู่โลกชั่วคราวนี้ และสี่สุดท้ายสำแดงความรักความสัมพันธ์กับสู่ความรักของพระเจ้า